หลวงปู่คำคะนิง จุลมณี ตอนที่เจ็ด มนุษย์นรก หลวงปู่คำคะนิงเที่ยวดูชมต่อไป พวกจ่าจุมบาล หรือผู้คุมนักโทษในแดนต่างๆแสดงกิริยานอบน้อมนิมนต์ให้หลวงปู่คำคะนิงได้ดูชมสะดวกใจ ได้พบเห็นสัตว์นรกรูปร่างแปลกๆน่าเกลียดน่าขยะแขยง สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อถึงคราวอานุภาพของศีลห้าที่เคยสะสมไว้หลายแสนหลายล้านชาติติดตามมาส่งผลให้ถึงนรก สัตว์นรกเหล่านี้ก็จะได้รับผลบุญของศีลห้า นั่นคือร่างกายจะเปลี่ยนสภาพจากสัตว์นรกเปลี่ยนภูมิไปเกิดในโลกมนุษย์ทันที สัตว์นรกที่ไปเกิดเป็นมนุษย์นี้จะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีสภาวะจิตดุร้ายเหี้ยมอำมหิตเป็นส่วนมาก มีน้อยที่จะมีจิตใจสำนึกผิดมีเมตตากรุณา เมื่อสัตว์นรกเหล่านี้มาเกิดเป็นมนุษย์ แม้ผลบุญจะอำนวยให้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์อัครฐานบ้าง เกิดในตระกูลร่ำรวยมหาเศรษฐีบ้าง เกิดในตระกูลปานกลางบ้าง ตระกูลต่ำบ้างแต่จิตใจวิญญาณก็จะเหี้ยมอำมหิตอยู่เหมือนเดิม วิญญาณสัตว์นรกที่ไปเกิดเป็นมนุษย์เหล่านี้แหละที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคมมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย และก็จะมีอยู่สืบไปจนกว่าโลกจะแตกสลาย มันเป็นไปตามกฎของสังสารวัฏเป็นเวรกรรมของสัตว์โลกที่จะต้องเผชิญกับความชั่วร้าย พวกจ่าจุมพาลอธิบายให้หลวงปู่คำคะนิงฟัง ศีลห้าสู่สวรรค์ หลวงปู่คำคะนิงท่องเที่ยวต่อไปถึงทางแยกแห่งหนึ่ง จ่าจุมพบาลบอกว่าตรงนี้เป็นชุมทางไปสู่สวรรค์ชั้นต่างๆ เส้นทางเป็นสายลุงพุ่งจากพื้นเป็นวงโค้งขึ้นไปในอากาศนั้น เป็นเส้นทางสำหรับผู้เจริญวิปัสสนาได้บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน เมื่อตายแล้วต้องขึ้นเส้นนี้ไปสู่สวรรค์เบื้องสูง สำหรับอริยบุคคลชั้นโสดาบันที่เป็นอู่ทองอู่แก้วคล้ายบุษบกมีสายชักขึ้นและชักลงจากพื้นดินขึ้นไปในอากาศนั้นเป็นอู่ยนต์สำหรับผู้ที่จะไปสวรรค์ตามกำลังบุญวาสนาที่สร้างสมไว้สมัยเป็นมนุษย์ อู่ทองอู่แก้วอันสวยงามรุ่งเรืองนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงรับผู้มีบุญวาสนาขึ้นสู่สวรรค์อยู่ตลอดเวลาแสดงว่าแม้จะมีคนบาปหนา ไปตกนรกมากมืดฟ้ามัวดิน ขณะเดียวกันก็มีคนดีๆไปขึ้นสวรรค์มากเหมือนกัน นอกจากอู่ทองคำและอู่แก้วบุษบกแล้ว ยังมีบันไดเงิน บันไดทอง และบันไดแก้วแพรวพาย ทอดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าไปสวรรค์ เมื่อคนขึ้นไปบันไดวิเศษเหล่านี้ก็จะลอยเลื่อนไปจนสุดสายตา จายมพบาลบอกว่าผู้ที่จะขึ้นสวรรค์ได้จะต้องถือศีลห้าเคร่งครัดเป็นอย่างน้อย มั่นคงในพระรัตนตรัยไม่คลอนแคลน มีใจบุญสุนทาน เมตตาต่อผู้อื่น ผู้คนผู้มีบุญวาสนาที่กำลังรอขึ้นสวรรค์ มีทั้งหญิงและชาย เป็นเด็กเล็กก็มี หนุ่มสาวก็มี คนเฒ่าคนแก่ก็มี คนเหล่านี้มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มเอิบเบิกบาน แต่งกายสวยงาม มีรัศมีออกจากกาย รุ่งเรืองคล้ายหิ่งห้อยตัวใหญ่ พวกเขาล้วนได้ผ่านการพิพากษาตัดสินมาจากศาลาพันห้องแล้ว จึงมีสิทธิ์ที่จะขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้ เมื่อได้รับการตัดสินแล้ว ก็ได้เครื่องทรงเป็นทิพย์ของเทวดาทันที ร่างกายมีอินทรีย์สวยงามผ่องใส หลวงปู่คำคะนิงหยุดมองดูอย่างตะลึงลาน เพราะเห็นเส้นทางขึ้นสู่สวงสวรรค์นั้น สวยงาม อัศจรรย์สุดพรรณนา เห็นเป็นเส้นแสงสีต่างๆ เป็นเส้นโค้งสวยงามยิ่งกว่าสายลุง หลวงปู่คำคะนิงอดแปลกใจไม่ได้ว่า ในขณะที่ดวงวิญญาณของมนุษย์ทั้งหลาย หลั่งไหลไปเมืองนรกนั้น ในเวลาเดียวกันก็มีดวงวิญญาณของมนุษย์ที่ทำดี มีบุญญาธิการหลั่งไหลไปสวรรค์อยู่มากเหมือนกัน แต่เทียบดูแล้วเห็นว่า คนไปสวรรค์ชั้นต่างๆยังมีน้อยอยู่นั่นเอง ส่วนคนที่ไปนรกมีมากกว่า จายมพบาลบอกว่า ผู้ที่จะได้ขึ้นสวรรค์นั้นต้องยึดถือมั่นคงในการกระทำความดี สวามิภักดิ์ต่อศาสนาที่ตนนับถืออย่างแน่นแฟ้น ถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนจะต้องยึดมั่นเคารพอย่างแน่นแฟ้นในพระรัตนตรัยจริงๆ จึงจะได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นอมร สัมภเวสี ออกจากชุมทางไปสวรรค์แล้ว ก็มาถึงทางสามแพร่ง อันอ้างว้างเยือกเย็น เป็นดินแดนอันแห้งแล้ง ชวนให้หดหู่หัวใจอย่างบอกไม่ถูก มีผู้คนทั้งหญิงและชาย มากฝ่ายทุกเพศทุกวัย นั่งบ้าง ยืนบ้าง ที่นอนกลิ้งเกือกอยู่กับพื้นดินก็มีมาก ทุกคนต่างส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญ พร่ำพิไรลำพันต่างๆนานา ดังระงมไปหมด ไม่ทราบว่าพวกเขามีความทุกโศกอันใด จายมพบาลอธิบายให้ฟังว่า คนเหล่านี้ล้วนตายโหงมาทั้งนั้น เป็นพวกวิญญาณที่ตายก่อนถึงกำหนดอายุไข และถูกบาปกรรมหนักตามมาตัดรอนชีวิต เมื่อตายโหงแล้วก็ไปยังศาลาพันห้อง แต่พญายมพบาลไม่อาจตัดสินได้ เพราะพวกนี้ตายก่อนกำหนด จึงได้ขับไล่ไสส่งให้มาอยู่ตรงชุมทางสามแพร่งนี้ เพื่อให้เที่ยวเร่ร่อนไปในโลกมนุษย์ก่อน รอเวลาถูกตัดสินให้ไปผุดไปเกิด พวกผีตายโหงหรือวิญญาณตายโหงนี้เรียกว่าพวกสัมภเวสี คือผู้แสวงหาที่เกิดแต่ยังหาที่เกิดไม่ได้ เพราะยังไม่ได้รับการพิพากษาตัดสิน ดังนั้นก็เที่ยวตระเวนเรื่อยไป เที่ยวหลอกหลอนมนุษย์บ้าง เพื่อแสดงตนขอส่วนบุญที่เที่ยวหลอกหลวนด้วยความอาฆาตพยาบาทบ้าง ก็มีเยอะ แล้วแต่นิสัยดั้งเดิมว่าเป็นพาลมากน้อยเพียงใด เมื่อเที่ยวชมแดนศาลาผ่อนห้องหรือยมโลกพอสมควรแล้ว จายมพบาลก็เตือนให้หลวงปู่คำคะนิงรีบกลับคืนสู่ร่างในโลกมนุษย์เสียเถิด เพราะแดนนรกหมกไหมนั้นยังมีอีกมากมายเที่ยวไม่จบไม่สิ้นง่ายๆหรอก พอตั้งใจว่าจะกลับก็กลับมาถึงถ้ำคูหาสวรรค์ในโลกมนุษย์โดยเร็ว เมื่อมาถึงถ้ำคูหาสวรรค์ก็เห็นร่างของตัวเอง งองุ้มหมอบฟุบอยู่กับอาสนะลักษณะของคนที่หมดสิ้นลมหายใจ จึงหยุดพิจารณาดู เห็นร่างของตัวเองใสคล้ายแก้วโปร่งแสง แต่ชราภาพหนังเหี่ยวย่น มองเห็นตับไตไส้พุงเห็นหมดเส้นเอ็นทุกเส้น กระดูกทุกชิ้นในร่างกายเห็นเลือดแดงฉานเอิบอาบอยู่ทุกส่วน เมื่อพิจารณาดูสังขารร่างกายของตนเองแล้ว ก็รู้สึกรังเกียจขยะแขยง แถมยังมีกลิ่นเหม็นโชยมาจากร่างนั้นด้วย ก็ยิ่งสะอิดสะเอียนเหม็นเหมือนหมาเน่า คิดว่าโอ้หนอ ร่างของคนเหล่านี้มันเป็นโพรง ที่ขังอวัยวะของเหม็นเน่าสกปรกไว้แท้ๆ คนเรายังมาหลงรักหลงกอดร่างมนุษย์อยู่ด้วยกันได้ ยิ่งร่างตัวเองก็ยิ่งรักยิ่งหลงเฝ้าตกแต่งด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆงามๆ ไม่อยากให้มันแก่เฒ่าง่ายๆ นี่เป็นความหลงผิดแท้ๆ หลงผิดคิดว่าร่างกายนี้เป็นของเราและของเขา ความจริงร่างกายเปรียบเหมือนที่อยู่อาศัย หรือพาหนะชั่วคราวที่จิตวิญญาณอาศัยเท่านั้น เราที่แท้จริงก็คือจิตวิญญาณที่ยังหลงยึดอยู่ในโลภะโทสะโมหะ ร่างความเป็นมนุษย์นี้สกปรกสู้ร่างกายที่เป็นกายทิพย์ไม่ได้ เพราะกายทิพย์ที่จิตวิญญาณอาศัยไปเที่ยวชมแดนยมโลกนี้เป็นกายทิพย์ที่โปร่งใส มีรัศมีเรืองรองดุจประกายดาว คิดจะไปไหนมาไหนก็ไปได้รวดเร็วดั่งใจนึก อยากรู้อยากเห็นอะไรก็สามารถรู้ได้รวดเร็วไม่ติดขัด เมื่อพิจารณาดูซากร่างความเป็นมนุษย์ของตนแล้ว ทำให้ไม่อยากกลับเข้าสู่ร่างเดิมที่นอนฟุบอยู่เพราะมีกลิ่นเหม็นเน่าน่ารังเกียจขยะแขยงเหลือทน แต่แล้วก็มาคิดได้ว่า เรายังสร้างสมบุญบารมีในโลกนี้ยังไม่เพียงพอ จะทิ้งร่างมนุษย์ไปยังไม่ได้ แม้แต่พญายมบาลยังไล่ให้เรากลับมาสร้างบุญบารมีเพิ่มเติมเลย ฉะนั้นถึงแม้ร่างกายจะแก่ชราค่ำคร่ามีกลิ่นเหม็นเน่าสกปรกโสโครกก็ตามเถอะ เราจำเป็นต้องฝืนใจกลับเข้าสิงสู่ในร่างนี้อีกต่อไป เพื่อประพฤติพจน์พรหมจรรย์เพื่อปฏิบัติสร้างสมความดีสืบต่อไป เพียงนึกเท่านี้ก็รู้สึกวูบหวิวไปชั่วขณะจิต คล้ายจะหมดสติไปชั่ววูบมารู้สึกตัวในชั่วขณะจิตต่อมาก็พบว่าจิตได้เข้าสิงร่างเดิมแล้วและเคลื่อนไหวได้ เมื่อตายแล้วฟื้นญาติโยมทายกทายิกาทั้งหลายก็ดีอกดีใจกันใหญ่ หลั่งไหลมาฟังเทศน์ฟังธรรม หลวงปู่คำคะนิงก็เล่าให้ฟังว่า มรณภาพไปแล้วไปไหนบ้าง ขอให้ทายกทายิกาศรัทธาทั้งหลายจงเชื่อเถิดว่าบุญบาปมีจริง เวลามีชีวิตอยู่นรกสวรรค์อยู่ในอกในใจ แต่เวลาตายไปแล้วจิตวิญญาณก็พาไปพบสวรรค์จริงๆนรกจริงๆอีกภพภูมิต่างหาก ตายไปแล้วยังจดจำตัวเองได้หมดทุกอย่าง ฉะนั้นขอให้ทายกทายิกาศรัทธาทั้งหลายอย่าได้ประมาทอย่าได้ประพฤติชั่วผิดศีลธรรมเลย เพราะถ้าประพฤติผิดศีลธรรมทำแต่กรรมชั่วแล้วจะไปถูกลงโทษในแดนนรกจริงๆเพราะหลวงปู่ไปเห็นมาแล้ว ขอให้ทุกคนเร่งรีบทำความดีประพฤติอยู่ในศีลกินในธรรมเร็วๆจะได้ไปสวรรค์ชั้นฟ้าเมื่อเราตายไปแล้ว อย่าผัดวันประกันพรุ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะความตายอาจจู่โจมมากระทันหันเมื่อไรก็ได้ ขณะมีชีวิตอยู่จงรีบเร่งให้ทานปฏิบัติในศีลและเจริญภาวนาเสียเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ทำเพราะเกิดตายกระทันหันเสียก่อน เพราะถูกบาปกรรมตัดรอนต้องทุกขเวทนาเป็นสัมภเวสี อย่างหลวงปู่ไปเห็นมาแล้วน่าเวทนาเป็นที่สุด ลูกหลานที่รักพึงสังวรด้วยปัญญาเถิด จากการตายไปเห็นนรกและได้พบสภาพอันน่าอเนจอนาถแล้ว ทำให้หลวงปู่เพิ่มความเชื่อมั่นในกฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ลูกหลานญาติโยมทั้งหลายจงเชื่อเถิดว่า บาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง จิตวิญญาณเป็นธาตุเดิมแท้ส่วนร่างมนุษย์ร่างสัตว์ต่างๆนั้นเป็นเพียงพาหนะหรือหุ่นสรีระยนต์สำหรับให้จิตวิญญาณเข้าสิงสู่เพื่ออาศัยเพียงชั่วคราวในแต่ละภพแต่ละชาติเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ควรประมาทในการเร่งรีบขวนขวายทำคุณงามความดีจนถึงที่สุดสามารถของตน ยิ่งได้ทราบว่ามีบัญชียมโลกบันทึกพฤติกรรมทั้งกาย วาจา ใจ ทุกอย่างของคนทุกคนในโลกมนุษย์ โดยอัตโนมัติอย่างเที่ยงธรรมสุจริตยิ่ง ทำให้ทุกคนจำต้องยิ่งระมัดระวังเลือกทำแต่เฉพาะสิ่งที่ดีงามเท่านั้น เพื่อบัญชีทิพย์ของเราจะได้สวยงามไม่มีอกุศลกรรมมามัวหมอง ขณะที่ยังมีโอกาสโชคดีจึงไม่ยอมละโอกาสในการสร้างมหากุศล ให้คุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาอันแสนวิเศษสุดในชาติปัจจุบันนี้